สวัสดีค่ะ วันนี้ อี พี ที่ สี่สิบห้า แล้วนะคะ วิธีการสร้างทีมแบบมืออาชีพค่ะ พูดให้ฟังมันดังแค่หูนะคะ แต่ถ้าคุณทำให้ดูอ่ะมันดังถึงใจค่ะ ดังนั้นคำว่าเป็นแม่แบบแม่ทีมนั้นสำคัญนะคะทุกคน การที่เราจะไปนั่งในใจใครได้สักคน มันต้องมีศรัทธาจากเขาก่อนนะคะ เขาจะยกเราด้วยใจเลยค่ะ ว่าเขาอ่ะอยากช่วยคุณพัฒนาทีมจริงๆ ไม่ใช่อ่ะคุณอ่ะไปปากเปียกปากแฉะไปชี้นิ้วสั่งเขา อันนี้ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ ไม่ได้นะคะ เราไม่ใช่เจ้านายลูกน้องนะคะ คำว่าศรัทธานะคะ เหตุผลของความสำเร็จนะคะ ของเขาเองเขายิ่งยิ่งสำเร็จเขายิ่งศรัทธาเรานะคะ ให้ความเชื่อมั่นนะคะ กับคนในทีมนะคะ คำนี้นะคะจำไว้เลยนะคะว่า หนึ่งคนเนี่ยจะเปลี่ยนได้เท่าที่ความคิดเราอยากให้เขาเปลี่ยนนะคะทุกคน ถึงคุณจะได้ลูกทีมที่ห่วยแตกมากๆ แย่มากๆนะคะทำอะไรไม่เป็นเลย คุณจงจำไว้ว่าคนหนึ่งคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามที่ คุณต้องการนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราต้องทำให้ได้คือต้องสอนเขาให้เป็นนะคะ สอนให้เขาได้สอนคนเป็นนะคะ นั่นแหละค่ะ จะเป็นแม่แบบที่สมบูรณ์แบบนะคะทุกคน โอเค อี พี นี้พี่น้อยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกัน อี พี ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย